ตัดขายทิ้งเลยนะ กำลังอยากตัดพอดี
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวัน ที่1นะครับ สิงหาคม พ.ศ. 2567 นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่ม นี่ของพี่แมวนี่3ต้นพันจัดโปรส่งฟรีเนี่ย นะครับ3ต้นพันจัดโปรส่งฟรี
ก็อะไรมันอยู่ข้างในว่าคันๆติด
นะครับ
พอมึงลงก็มึงดูตัวนี้เอง
มีอีก2ชุดเนาะมีอีก2ชุดนะครับมี3ต้นพัน ส่งฟรีด้วยนะนี่ชุดที่3นะครับพี่แมวเอาไปแล้ว นะครับแล้วก็ของคุณแมทนะครับของคุณแมทคุณฉัตรทองนะครับนี่10ต้นที่บางโตขายเหมาเนี่ย นะครับชุดที่2เนี่ย ลูกไม้ตัวนี้นะครับนี่ นะครับแล้วก็คุณแมทบอกว่าไม่เอาม่วงบางโตก็เอาต้นนี้ไปให้นะครับนี่แล้วมีตอทรงสูงมีอะไรเนี่ย เต็มไปหมดนี่ตอลีลาเล่นลากนี่นะครับสวยมากนะครับนี่ นะชุด2นะครับก็ยังมีชุด1อีกชุดหนึ่งนะเดี๋ยวจะพาไปดู นะครับอันนี้ของคุณนกนะครับคุณนกเดี๋ยวส่งให้พรุ่งนี้นะครับเป็น2ต้นนี้นะ2ต้นกับโป๊ยเซียน2ต้นเนาะ นะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับใครจะสั่งน้ำมันเหลืองก็ ขวดละ100นะครับไม่มีค่าจัดส่งมี9ขวดใครจะสั่งก็ทักทายมานะครับแล้วก็ Golden Flower 3ถุง250นะครับรวมค่าจัดส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับ แล้วก็ มีตุ๊กตาหัวย่านะครับนี่3ตัว50บาท ก็ไปด้วยกันกับต้นไม้ไปด้วยกันกับอะไรก็ได้นี่เอาไปด้วยนะครับ3ตัว50บาทเนี่ย รดน้ำทุกวันนะครับเดี๋ยวหญ้ามันก็จะขึ้นที่หัวบางตัวเคยขายอยู่แล้วนะใครที่จำได้กันเนี่ยเดี๋ยวหญ้ามันก็ขึ้นที่หัวน่ารักน่ารัก ใครจะเอาก็ทักมา แล้วก็ฮอร์โมนนะครับขวดละ180ค่าส่งขวดละ50บาทนะครับใครจะเอาอะไรทักมาอันนี้ของดี นะครับช่วยกันสั่งคนละขวด2ขวดครับให้สมุนไพรไทยโบราณได้มันดำรงคงอยู่ นะครับดีหอมนะครับเป็นของใหม่ๆสดๆนะครับอ่ะมาดู มีอันไหนที่ยังอยู่นะครับนี่ ไอ้2ต้น500เนี่ย นะครับนี่2ต้น500ค่าส่งชุดละ100เนี่ยนะครับยังอยู่มีชุดที่2เนาะ ที่4ที่5นะครับยังอยู่นะครับนี่ ชุดที่2ชุดที่4ชุดที่4สวยนะต้นใหญ่เนี่ยชุดที่5ยังอยู่นะครับใครจะเอาทักมา เนี่ย10ต้นพันใหญ่ๆแบบตะเกียนะครับเนี่ยมีอีกชุดหนึ่งเนี่ยชุดหนึ่งเนี่ยมีชุดหนึ่งเนี่ย10ต้นเอาไปเลยนี่ดอกสวย นะครับมีม่วงดำเนี่ย นะครับนี่สวยมากนะครับเนี่ย10ต้นพันเนี่ยมีอีกชุดหนึ่ง นะครับใครจะเอาทักมา ใครจะเอาทักมานะครับแล้วก็เนี่ย3ต้นพันเนี่ยส่งฟรีเนี่ยมีชุดนี้ชุด2เนาะ เอ้ยชุดหนึ่งชุดหนึ่งกับชุด2นะครับชุดหนึ่งกับชุด2ยังอยู่นะนอกนั้นมันปนหมดแล้ว นะครับเนี่ย นะครับมีชุดหนึ่งนี่มีชุดหนึ่งอันนี้ นะครับที่เป็นลูกไม้ตัวนี้อันนี้ก็เป็นดอกตัวใหม่อันนี้ก็เป็นขาวตัวใหม่เนี่ย ตัวเนี้ย นะครับเนี่ยมีชุดหนึ่งกับชุด2นี่3ต้นพันส่งฟรีน่ะใหญ่ๆแบบนั้นเลยนะครับ ถึงเที่ยงคืนวันนี้นะถึงเที่ยงคืนคืนนี้พรุ่งนี้ก็ เหมือนเดิมก็เป็นอะไรอะ พวกนี้ก็ หมดละไม่มีละเดี๋ยวบางโตจัดขึ้นขายลายต้นใหม่นะครับนี่ นะครับ3ต้นพันส่งฟรีมีอีก2ชุดนะ ครับ3ต้นพันเนี่ยมีอีก2ชุดนะใครจะเอาก็ทักมาแล้วกัน นี่สวยๆเลยดอกใหญ่ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าบางโตว่างบางโตจะลงขายลายต้นเนี่ยครับนี่ตอญี่ปุ่นทรงสูงมีตอญี่ปุ่นตัดสั้นด้วย นะครับทำมานะครับเพราะว่า ต้นมันเลี้ยวอ่ะก็เพิ่งมีดอกเนี่ย โอ้ดอกแห้งหมดเลย นะครับเนี่ยแดงแดงพญาเพิ่มทรัพย์เนี่ยสวยไหมตัดสั้น ตอญี่ปุ่นตัดสั้นนี่ นะครับเดี๋ยววันไหนว่างค่อยลงขายนะดอกมันเพิ่งจะมานะครับแล้วก็มีดอกเหลืองตัวใหม่ นี่เหลืองตัวใหม่มานำเสนอเนี่ยส่วนผสมระหว่างแสงทองกับแสงจันทร์เนี่ย ออกมาละ นะครับมีกี่ต้น นะครับเนี่ยต้นละ500นะครับค่าส่ง63ต้น 1,200ค่าส่ง105ต้น ใครเอา5ต้นบางตัวขอแค่1,500ค่าส่ง150เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงลายต้นให้ก็ได้นะครับนี่ สวยใช้ได้ละนี่ ใบด่างหินอ่อน ต้นละ500ค่าส่ง60นิลการต้นใหญ่ ต้นละ500ค่าส่ง60มันมีลูกไม้ใหม่เต็มเลยบางโต อันไหนนี่เนี่ยนี่ สีม่วงตัวใหม่ นะครับม่วงหวานจ่อยเลย นะครับแล้วก็ นี่ลูกไม้ตัวนี้สวยเหลืองตัวใหม่อะสวยมากเนี่ย เห็นไหม นะครับก็ต้นละ500ค่าส่ง60นี่ดอกแรกเพิ่งมานะครับดอกมันยังไม่ค่อยเพิ่งจะเริ่มมาบางตัวก็เอาไปบานต่อบ้านท่านลูกค้าแล้วกันเนี่ยตัวนี้สวย เห็นไหมสวยมากเลย นะครับเนี่ย ต้นละ500ค่าส่ง60 3ต้น1,200 5ต้น1,500ขายอย่างนี้แหละ นี่เพชรหน้าวังสวยๆใครจะเอาทักมานะครับนี่ เพชรอีสานนี่15ต้นพัน ยังอยู่นะยังมีอยู่เท่านี้นะหมดแล้วก็หมดนะ15ต้นพันค่าส่ง100เดียว แก้วแคะ ใส่กระถางบอนไซแล้วก็นี่เพชรอีสานสวยนะ ครับ อันนี้8นิ้วไม้กลับจากโรงเรียนนะครับขอ1,000เดียว10ให้12ต้น นะครับ เติมไปอีกต้นก็ได้ใหญ่ๆเอาอันไหนดีอะ นี่ ที่กลับจากโรงเรียนเอาต้นใหญ่ๆไปนี่ต้นใหญ่ๆเติมไปอีกต้นหนึ่งเป็น13ต้นเอา เติมเข้าไปนะครับเติมไปจนกว่าจะมีคนซื้อ นะครับ13ต้นต้นใหญ่เอาเติมไปอีก2ต้นเอา นี่อ่ะนี่ต้นสูงๆใหญ่ๆเนี่ยนี่ดูดอกมันยังไม่ค่อยมานะมันทิ้งดอกไป ขายเหมาๆขายถูกๆแหละ นะครับขายเลย นี่เอาไป14ต้นพันค่าส่ง100นี่ต้นใหญ่ๆกระถาง8นิ้วกลับจากเขตนะครับเอาไป14ต้นพันค่าส่ง100ใครจะเอาทักมานะครับสวยๆเลย พามาดูแดงอุดมทรัพย์นะครับบางโตชอบมากเลยแดงอุดมทรัพย์มันเป็นไม้ เฮงๆอ่ะไม้รวยๆอ่ะแดงอุดมทรัพย์แดงทรัพย์อุดมสีแดงจัดจ้านนี่ต้นละ1,500สวย มีต้นนี้ดอกเพิ่งมา ใหญ่มากต้นนี้ใหญ่จัด นี่กระถาง4ปี๊บนะ นี่เทียบดูได้นี่กระถาง2ปี๊บ อันนี้กระถาง4ปี๊บใหญ่มากดูกำลังเบ่งเลย ดอกมาแล้วบางตัวก็ขึ้นขายเลยเป็นไม้5เสาธรรมชาตินะ นี่ดูก่อนเลยนะครับดูก่อนเลยไม่มีการตัดออกนะครับไม้5เสาธรรมชาติดูกิ่ง เท่านิ้วชี้เลย ดอกเพิ่งจะมารอบแรกนะครับนี่ เด็ดก่อน นี่ดอกเพิ่งจะมารอบแรก5เสาธรรมชาตินะยังไม่เคยตัดทด แตก3แตก2นี่ไม่ต้องตัดทดต้นนี้ มาดีพุ่มมาดีพุ่มมาหนาพุ่มมาแน่นไม้5เสาธรรมชาติ5เสาธรรมชาติเลยนะครับนี่ดู นะครับไม่มีการตัดออกนะครับ5เสาธรรมชาติดู ดอกมาดีเป็นแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้กระถาง4ปี๊บ ต้นบะเบ้มเลยนะครับนี่ อันนี้ยังไม่ได้ยกโชว์นะ ขายกันอย่างนี้เลย นะครับใหญ่มากนะครับก็ขายแค่ 2,000 นะครับไซส์นี้ ขาย 2,000 พอนะครับมันต้องไปไกลกว่านี้ไม่เอาขอราคาแค่นี้แหละ ขอแค่ 2,000 เอาค่าส่งมา100เดียวเนี่ยขายแค่ 2,000 เอาค่าส่งมา100เดียว5เสาธรรมชาติ ยังไม่ได้ตัดทดด้วยแล้วกิ่งนี่โอ้กิ่งมันใหญ่กว่านิ้วชี้อีกเว้ย นะครับนี่ถ้าตรงปลายๆใหญ่กว่านิ้วชี้อีก แล้วก็แตกแบบนี้นะไม่ต้องตัดทดเลยต้นนี้ไม่ต้องตัดทด นะครับต้นนี้ไม่ต้องตัดทดนี่มีกิ่งของตอแพมขึ้นมาเดี๋ยวต้องตัดนะครับเดี๋ยวมันจะแย่งน้ำเลี้ยง นะครับใหญ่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 นี่กระถาง4ปี๊บนะครับอันนี้2ปี๊บดูดิความต่างนะครับต่างเห็น นะครับก็ ขอ 2,000 ค่าส่งเอามา100เดียวนะครับอันนี้ต้นละ 1,500 นะครับต้นที่17นะครับนี่ แดงลูกไม้ของบางโตเองต้นใหญ่นะครับ17 1,500 18 1,500นะครับม่วงไต้หวัน นะครับ19นี่ก็ 1,500นี่ลูกไม้ของบางโตเองนะครับนี่ใครชอบทักมานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนอะแล้วก็มีไอเนี้ยไอกิ่งตอนราชินีสายคงประทานมีอีก2ต้นตรงนู้นน่ะ ที่บางโตขายไว้ต้นละ 1,500 2ต้น 2,000 ค่าส่ง100อ่ะที่อยู่ในโรงเรือนของบางโตตรงนู้นน่ะ นะครับเนี่ยก็มีอยู่2ต้นแล้วก็มีต้นละ500มีอีก2ต้นนะก็ เอาอย่างนี้แล้วกันไอ้ต้นละ500 2ต้นน่ะใครจะเอาสองกิ่งนั้นน่ะที่มันยังอยู่นะ เอาไป2กิ่งนั้นต้นละ500 2กิ่ง เอาส่งฟรีแล้วกันเอา900พอ2กิ่งนั้นเอา900ส่งฟรีไปนั่นน่ะเอาแค่นั้นแหละนะครับมีอีก2กิ่งนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดู นี่ 2,000 โคตรใหญ่อะนี่กระถาง60เซนนะเต็มแล้วนี่ขอ 2,000 อันนี้กิ่งตอราชินีสายคงประทานนะครับ ดอกมาแล้วเด้อทยอยมาแล้วเด้อไม่เกิน 3-4 เดือนหรอกแน่น นะครับแน่นตึ้มนะครับนี่ นะครับขอ 7,000 นะครับอีก2ต้นลูกค้ารับแล้วลูกค้ารู้ว่าบางโตทำไม้ยังไงนะครับ ก็เอาไปแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ ไม่มีอะไรเนาะ แล้วก็มี11 นิ้ว11 นิ้วเนี่ยไซส์รองเนี่ยแต่มันก็ไม่เล็กนะมันก็ใหญ่นะ นี่11 นิ้วไซส์รองตรงนั้นนะ5ต้นพัน เนี่ย11 นิ้วไซส์รองเนี่ย5ต้นพัน11 นิ้วไซส์รองโอ้ต้นมันใหญ่อะ5ต้นพันค่าส่งขอ150ต่อชุดนะใครรับทั้ง2ชุดเนี่ยบังโตส่งให้ฟรีเลยเนี่ย ใครรับ10ต้นเนี่ย บังโตส่งให้ฟรีเลยไอ้11 นิ้วไซส์รองเนี่ย5ต้นพันเนี่ย นะครับใครรับทั้ง2ชุดบังโตส่งให้ฟรีเลยค่าส่งแม่งเอาเรื่องนะเนี่ยมันหนักมันหนักต้นมันใหญ่ นะครับ มาดูตอลีลามั่งมาดูไซส์เล็กมั่งนี่ตอลีลาเล่นรากนี่ ให้4ต้นเลยอันนี้ทรงอย่างนี้นะเป็นเหมือนพุ่งขึ้นไปเนี่ยเป็นทรงลำๆเนี่ยดูดิสวยเนาะ ดอกสวยด้วยแหละนะครับนี่ทรงต้นก็สวย ดอกก็สวยนี่ สยามลอล่าต้นหนึ่งแล้วก็ดูตอลีลาเล่นรากต้นนี้อันนี้ที่เป็นคล้ายๆระฆังทองต้นใหญ่ดอกใหญ่ แล้วก็ต้นนี้ดอกมาละไอ้ที่ตัวชมพูดอกใหม่เนี่ยนี่ตอลีลาเล่นรากสวยมาก4ต้น500ค่าส่ง60แล้วก็มีอันนี้สยามลอล่าต้นหนึ่งแดงอุดมทรัพย์ แล้วก็ ช็อกโกแลตชิพ2ต้นแล้วก็ ตอญี่ปุ่นทรงสูงแดงอุดมทรัพย์ต้นหนึ่ง อันนี้ถือว่าตีว่าเป็นชุดที่2แล้วกันนะครับนี่ชุดที่2นะครับนี่อันนี้ให้5ต้น5ต้น500ค่าส่งก็เอามา60 บาท นะครับแล้วก็มีอันนี้นี่ชุดที่3นี่ดูตอเล่นรากดิ โอ้โหสวยมาก นะครับแล้วก็มีช็อกโกแลตชิพต้นหนึ่งทรงลำ แล้วก็มีนี่ใบด่างชมพูลีลานี่ทรงนี้ งอบิดแล้วก็มีแดงอุดมทรัพย์ต้นหนึ่งอันนี้ก็4ต้น500ชุดที่3นะครับ ตีว่าตอลีลาแล้วกันตอลีลามี3ชุดนะใครจะเอาทักมา อะไรอีก อ๋อนี่ แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ เป็นไงอันนี้ตอลีลาเล่นรากสวยมาก นี่เนี่ยตรงนี้มันทะลุถึงข้างล่างเลยนะนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ เนี่ย ตรงเนี้ย นะครับมันทะลุอย่างนี้อุ้ยขออภัยนี่มันทะลุอย่างนี้นะ นี่ ฝนตกน้ำไม่ขังอ่ะนี่ทะลุออกตรงข้างล่างนี้ นะครับนี่ทะลุออกนี่เลยนะนี่ เอาอะไรจิ้มให้ดูได้มั่งมีไม้ไหม นี่เดี๋ยวจะเอาให้ดูนี่จิ้มให้ดูนะนี่ทะลุออกตรงนี้นี่เห็นไหมนี่เห็นไหม นี่ทะลุได้ไม่ต้องกลัวเน่าฝนตกน้ำไม่ขังแน่นอนนี่เลี้ยงมานานแล้วนะครับเพิ่งเอามาขึ้นนี่ตอนแรกมันอยู่ในกระถางครึ่งปี๊บอะ นี่ นะครับสมบูรณ์แข็งแรงรากโผล่มานี่แล้วเนี่ย แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ ดูลีลาสวยมาก นะครับอันนี้ขอ700ค่าส่งก็มา100ใครชอบก็ทักมานะครับอันเนี้ยกิ่งตอนมี นี่ แก้วแคะ ต้นที่1สวยไหมไอ้ต้นที่2เนี่ยทรงสวยมาก500ส่งทั้งกระถางก็ขอ100เนี่ยใครจะเอาตรงนี้ก็500ค่าส่ง50 บาท เป็นเกาะหินก็300 300ค่าส่ง50 บาทนี่ไปกระถางแบบนี้อันนี้2ต้น500 5ต้นพันเนี่ยอันนี้ เนี่ยกิ่งตอนเนี่ยมี2กิ่งนี้ เนี่ยมีกิ่งนี้ เนี่ยลำสวยใช้ได้นะครับแล้วก็มีกิ่งนี้เนี่ย2กิ่งเนี้ย เนี่ย2กิ่งเนี้ยบางตัวขอ900ส่งฟรีใครจะเอาทักมาแล้วก็มีนี่ต้นกิ่งละต้นละ1,500เนี่ยมี3ง่ามอันนี้ แล้วก็อันเนี้ยเนี่ย2ต้นเนี้ยใครจะเอาทั้ง2ต้นเนี้ยบางตัวขอแค่ 2,000 ค่าส่ง100ต้นเดียว1,500ค่าส่ง100ใครจะเอาทั้ง2ต้นเนี้ยบางตัวขอ 2,000 ค่าส่ง100เหมือนกัน นะครับใครจะเอาโป๊ยเซียนก็ทักมานะนี่ต้นละ300ค่าส่งต้นละ100 4ต้นพัน 4ต้นพันค่าส่ง150ดอกสวย มาดีดอกสวยนะครับนี่ใครชอบอะไรก็ทักมาไอ้ต้นนี้ก็ยังอยู่นะ นี่ เปิดหน้าทรงอย่างนี้นะครับใส่กระถางบอนไซแบบนี้ไปเลยนี่ก็500ค่าส่งทั้งกระถางก็100ไม้แคะนะมันก็จะไม่ใหญ่กว่านี้เท่าไหร่หรอกเลี้ยงเป็นเฮงๆอ่ะเลี้ยงประดับบารมี เลี้ยงสวยๆ นะครับก็วันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ไม่มีอะไรมากมายในกอไผ่นะครับตอนลีลาและลากต้นนี้ของ500ค่าส่งก็มา100นะครับส่ง เนาะเพราะมันใหญ่700ค่าส่ง100พวกนี้ขอค่าส่ง100เหอะค่าส่งมันเกินอ่ะ นะครับเก็บ60แล้วบางโตต้องโอ้โห เลี้ยงมาตั้งใหญ่โตนะครับมันเกินอ่ะมันเกินใครเห็นค่าส่งก็จะรู้บางโตเก็บค่าส่งมา นิดเดียวอ่ะเก็บค่าส่งมาถูกมากนะครับเห็นค่าส่งจริงๆก็จะรู้นะครับนี่บางโตขอเก็บค่าส่งตามมาตรฐาน นะครับ เนี่ยดอกหมดแล้วนะครับนี่นิลการก็มีต้นนี้ นะครับสวย มีต้นนู้นอีกเนาะอีกต้นหนึ่งเนี่ย นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันบางโตจำไม่ได้ต้นไหนอยู่กับต้นไหนไม่รู้ นี่ก็มีอีกต้นหนึ่งเนี่ย <coughs> นี่ก็ใหญ่นะคนชอบนิลการนี่ก็ใหญ่เนี่ย500ค่าส่งก็60 บาทนี่ก็500นี่ค่าส่ง100ต้นมันใหญ่อ่ะมันใหญ่ดูดิดูพุ่มดิเนี่ยมันสมบูรณ์อ่ะ ดูใบดูพุ่มดิ เนี่ยดูดิ อันนี้อยู่ในอันนี้ต้นเดียวก็500เหมือนกันใครจะเอาเป็นไม้เหมาก็เนี่ยมีม่วงดำ นี่ก็ม่วงดำมั้งเนี่ยแล้วก็นี่ดอกตัวนี้เห็นป่ะสวยมากนะครับนี่แล้วก็มีนิลการต้นหนึ่งแล้วก็มีใบด่างหินอ่อนอันนี้ไม่ติดอยู่กิ่งหนึ่งนะนี่ มีใบด่างหินอ่อนไม่ติดอยู่กิ่งหนึ่งแล้วก็อันนี้ต้นหนึ่งก็ไม่ติดกิ่งหนึ่งเนี่ย6ต้นเนี่ยขอ 2,000 เอาค่าส่ง100เดียวเนี่ย1 2 3 4 5 6เนี่ย6ต้นนี้ขอ 2,000 ค่าส่ง100นะครับขอแค่นั้นแหละ นะครับก็ชอบอะไรแบบไหนก็ทักทายมานะครับก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บังโตด้วยนะครับบังโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็น สั่งต้นไม้ก็ Line @littlegarden นะครับ Line @littlegarden คัดลอกข้อความคำว่า @littlegarden ไปละวางที่ Line ส่วนตัวท่านลูกค้า แล้วเพิ่มเพื่อนด้วย ID Line แล้วบังโตก็จะเด้งดึงขึ้นมาสะดวกรวดเร็วทันใจว่องไวหายห่วงใครที่ทำแล้วมันทำไม่ได้ก็ทักมาบอกบังโตแล้วกัน บังโตจะส่งลิงก์ให้จะได้ง่ายๆหน่อย นะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่นะขอ 3,000 โอ้มันใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันดูดิ โอ้โหลำมันใหญ่ขึ้นทุกวันมันได้ฝนได้น้ำได้เนื้อเนี่ย นะครับนี่แทงกิ่งก้านใหญ่โตเนี่ย ขอ 3,000 ค่าส่งก็200นี่ แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ดูดิกิ่งก้านใบดอกเป็นไง มาเต็มขอ 6,000 ค่าส่งก็300ต้นนี้ขอ 1,500 ต้นนู้นขอ 2,000 นะครับแล้วนู้นก็ขอ 1,500 ตามที่ลง แล้วก็ อะไรนะ ราชินีเพาะเมล็ดนะครับต้นละ500ค่าส่ง60นะครับ3ต้นนี้ขอ 1,200 ค่าส่ง100นะครับใครจะเอาทักมานะครับชอบต้นไหนอะไรแบบไหนก็ทักทายมานี่เป็นไง แดงอุดมทรัพย์อนาคอนด้าใหญ่โตมโหระทุก 4,500 ค่าส่งก็300ค่าส่ง400-500 23ก็ 4,500 นะครับ ก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บังโตด้วยฝากกด Subscribe ให้บังโตด้วยนะครับ <laughs> บังโตเพิ่งรู้ว่าการกด Subscribe ทำให้อันดับการมองเห็นมันเลื่อนนะครับบังโตไม่รู้ นี่ต้น25นี่ก็สวยนี่คนคู่โอ้มาดี สวยจัดสวยจัดนะครับ ก็มีมานำเสนอเท่านี้รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกัน การค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จ นะครับอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่าเนรคุณกับผู้ที่มีบุญคุณต่อเรานะครับตัวเรารู้ดีว่าใครที่มีบุญคุณต่อเราตัวเรารู้ดีว่าใครที่คอยช่วยเหลือเราให้เราประคับประคองเราในวันที่เรายากลำบาก ตัวเรารู้ดีนะครับว่าใครที่คอยให้เรา support เราในวันที่เราไม่มีวันที่เรามีไม่พอวันที่เราหาไม่พอจ่ายนะครับเพราะนั้น ผ่านพ้นอุปสรรคขวากหนามไปแล้วนะครับชีวิตดีขึ้นแล้วก็ตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณอย่าหมางเมินอย่าเฉยเมยนะครับอย่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ตัวเรารู้ดีนะครับว่าเราต้องตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณเราอย่างไรตัวเรารู้ดีว่าเราต้องตอบแทนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลาม วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ